ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยสาวไทยเราขโมยซีน ทุบสถิติเนชั่นลีกอีกแล้วนะครับติดหนึ่งในมาแรงกับการแข่งขันปี 2025 ทำเอาคอมเมนต์ทั่วโลกเนี่ยออกมาสู่ฮก1ล้านแห่งปี เป็นคอมเมนต์จากทั่วทุกสารทิศ EP 2 ครับ EP แรกเราก็พูดกันไปแล้ว แต่ว่าในคลิปนี้มีต่อกันอีก EP 1 ครับที่ทำเอา FIVB ออกมาเชิดชูแจกอังเปาแบบข้ามคืนกันเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งตุรกีทั้งบราซิลยังซูฮกออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ แต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นห้ามพลาดนะครับ คลิปนี้สนุกมากติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่เรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสาวไทยเรานะครับที่ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้สร้างปรากฏการณ์ช็อกโลกอีกแล้วที่ล่าสุด ยอดวิวในช่อง YouTube ของ Volleyball World ครับ ปรากฏว่ากระโดดและก็ดีดขึ้นไปหนึ่งในมาแรงของการแข่งขันวอลเลย์บอลและก็รายการทั่วโลก ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครต้านไหวจะเป็นแมตช์ใหญ่ขนาดไหนจะเป็นแมตช์ดุเดือดขนาดไหน แต่ก็ยังไม่สู้สาวไทยเรานะครับที่ยังคงพังงาดเป็นเบอร์หนึ่งท็อปหนึ่งของโลกอยู่ณเวลานี้ ทั้งโกยกระแสทั้งสร้างเรื่องราวกระหึ่มมากมายในการชนะฝรั่งเศส 3-1 เกมล่าสุด ที่ทั่วโลกเองก็ชื่นชมกับสาวไทยเราล้นหลามกันเลย ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันเลยครับ สาวไทยเราเนี่ยมีอิทธิพลสูงมากในการเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่าวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกหรือว่าทุกรายการ ถ้าเกิดสาวไทยเราไปแข่งขันรายการไหนเนี่ยแต่ละชาติแต่ละทัวร์นาเมนต์ก็จะใส่ใจกันเป็นพิเศษ อย่างที่วอลเลย์บอลเนชั่นลีกนั้นใส่ใจกับสาวไทยเราครับ และก็ได้รับผลตอบแทนแจกอังเปา1,200,000 วิวที่ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมง และก็ติดท็อป 1 ในมาแรง รวมถึงมีกดไลค์เนี่ย 2.5 หมื่นคนนะครับ และก็มีคอมเมนต์ถึง 1,500 คอมเมนต์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคอมเมนต์จากต่างชาตินะครับที่ทั่วโลกเข้ามาคอมเมนต์พูดถึงไทยเรากันเยอะ ทั้งการบอกว่าเฮ้ยสาวไทยเราทำไมโดดเด่นทำไมแข็งแรงทำไมแข็งแกร่ง โดยผมเองก็มีคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยครับ แต่ไม่ใช่ช่องทาง YouTube เพียงอย่างเดียวนะ ยังมีเว็บไซต์อีกหลายเว็บไซต์ รวมถึงการเมาส์มอยกันของแฟนคลับหลายชาติที่พูดถึงสาวไทยเรา เรียกว่าเจาะลึกถึงแก่นเจาะลึกถึงก้นบึ้ง ทั้งแฟนบราซิล ทั้งแฟนตุรกี ทั้งแฟนอินโดนีเซีย หรือว่าจากชาติยุโรปเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะ ส่วนใหญ่ก็ส่งแรงใจและก็แห่ยินดีกับทีมไทยเราที่ชนะเกมแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่ 1 เลยนะ เขาบอกว่าทีมสาวไทยของเราได้ถ่ายทอดความสุขความสดใส และก็พลังบวกได้อย่างมหัศจรรย์ ยิ่งได้เห็นรอยยิ้มของนักกีฬาทีมไทยแล้วเนี่ย ก็ยิ่งรู้สึกอบอุ่นหัวใจ ยินดีด้วยส่งรักจากบราซิลให้เต็มๆ เป็นคอมเมนต์จากบราซิลนะครับ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งก็จากบราซิลเหมือนกันครับ เขาบอกว่าอยากให้ทีมจากบราซิลเนี่ยพาตัวเซตอย่างพรพรรณมาเล่นในลีกของเราจริงๆ เธอเซตได้ฉลาดมากอ่านเกมไวแล้วก็มีชั้นเชิง เหมาะกับเกมระดับสูงแบบสุดๆ นี่เป็นแฟนบราซิลที่ชื่นชมพรพรรณนะครับ ซึ่งก็มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าจังหวะที่ทัดดาวเสิร์ฟติดกัน7แต้มมันเปลี่ยนโฉมของเกมไปเลยจริงๆทั้งที่เซต2นั้นไทยเล่นได้ไม่ดีเลยแต่ทีมไทยกลับพลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่มาจากใจและก็สมองของทีม คอมเมนต์นี้จัดหนักจัดเต็มครับน่าจะดูทั้งเกมนะต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ฉันเนี่ยหลงรักทีมไทยไม่ใช่เพียงแค่ฝีมือเพียงอย่างเดียวแต่คือหัวใจที่พวกเธอส่งลงไปในทุกแมตช์เล่นด้วยพลังแห่งรอยยิ้มและก็จิตวิญญาณแห่งนักกีฬาที่ไม่มียอมแพ้ใครง่ายๆสุดยอดไปเลยทีมไทยฉันชื่นชมแนวทางของคุณแบบนี้และจะติดตามฟอร์มของพวกคุณตลอดไปเมนนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมีแต่คอมเมนต์ดีๆอ่านแล้วใจฟูอ่านแล้วก็สบายใจสำหรับคอมเมนต์ที่แฟนยุโรปหรือว่าแฟนๆต่างชาติเข้ามาพูดถึงสาวไทยเราในแมตช์ล่าสุดนะครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาได้บอกว่าเข้าใจเลยนะบางทีเนี่ยดูเมื่อไหร่ก็แพ้ตลอดจนถึงขั้นฉันเองก็คิดจะเลิกดูเหมือนกันแต่เราอย่าเพิ่งท้อเลยช่วยกันเชียร์ทีมสาวไทยเพราะเสียงเชียร์ของพวกเราเนี่ยคือพลังสำคัญมากๆเกมนี้ทีมสาวไทยเล่นได้โหดมากจริงๆชนะฝรั่งเศสแบบไม่ให้ลุ้นเลยสุดยอดมากอีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่าเกมนี้ต้องเรียกได้ว่ายืนปรบมือให้เลยเพราะว่าผู้เล่นทุกคนของไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมยินดีกับสาวไทยจริงๆจากหัวใจฉันคิดว่าฉันอยากติดตามฟอร์มของพวกคุณในสัปดาห์ที่2แล้วเราเจองานยากนะครับเราเจอญี่ปุ่นต่อที่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าฟอร์มแบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ในเอเชียอีกแล้วทีมไทยกำลังพุ่งสู่ระดับโลกจริงๆทั้งสปิริตทั้งความเร็วเทคนิคทุกอย่างมาครบหมดและมีแฟนบราซิลบางคนเนี่ยยังเอ่ยปากว่าอยากให้หนึ่งในสาวไทยเรามาเล่นในลีกของบราซิลถ้ามีโอกาสก็น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าในโซนอเมริกาใต้ผมคิดว่าลีกอเมริกาน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าบราซิลในเรื่องของความเป็นอยู่เนี่ยค่อนข้างใจวิวนิดนึงต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยก็คือหนึ่งในทีมที่สร้างแรงบันดาลใจได้มากที่สุดเลยนักกีฬาหลายคนออกไปพัฒนาตัวเองในลีกต่างประเทศแต่เมื่อกลับมารวมทีมพวกเธอยังเล่นกันเป็นระบบและก็ช่วยกันจนสามารถคว้าชัยชนะได้นั่นแสดงถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเมนต่อมาเขาบอกว่าฉันดูแมตช์ไหนไทยก็แพ้ตลอดแต่ว่าพอฉันไม่ดูเนี่ยกลับกลายเป็นว่าชนะแบบนี้ฉันคงต้องเลิกดูเพราะอยากให้ทีมไทยเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วมั้ง <laughs> เนี่ยครับโอ้โหอันนี้เป็นแฟนต่างชาตินะครับบอกว่าแมตช์ที่ดูเนี่ยแพ้ตลอดเลย3เกมรวดแต่ว่าพอไม่ดูเนี่ยสาวไทยเราชนะเฉยเลยครับมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องในขณะที่ทีมชาติของเราเองอยู่กับที่หรือถอยหลังเห็นแล้วก็ต้องคิดจริงๆว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงแบบไทยโค้ชออสกล้าเปลี่ยนนะครับโค้ชออสกล้าเอาดาวรุ่งเนี่ยขึ้นมาเล่นกับรุ่นพี่เพราะว่าเห็นศักยภาพแล้วว่าพอจะเล่นได้พอจะไปถึงระดับ World Class ได้แต่โค้ชออสก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่ารุ่นนี้ของเราเนี่ยอีกประมาณ 1-2 ปีก็น่าจะถึงระดับ World Class ได้แล้วแต่น่าจะเร็วกว่านั้นนะครับเพราะว่าเห็นการเล่นกับแมตช์ฝรั่งเศสกับแมตช์โปแลนด์กับหลายตัวหลายแมตช์น้องเฟิร์นเอ่ยน้องยูฟ่าเอ่ยก็สามารถเล่นได้แล้วก็มี passion เกิน 100% ซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าฉันชอบดูทีมชาติไทยทุกเกมเลยเพราะจังหวะที่ทุกคนไล่บอลนั้นไล่กันอย่างสุดพลังจนมันเหมือนกับหนังแอคชั่นทั้งเรื่องก่อนที่จะได้แต้มไปแบบแสบๆเนี่ยพรพรรณก็หลอกคู่แข่งอีกฝั่งเนี่ยแทบขาดใจ ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าในที่สุดไทยก็ชนะเสียทีเกมนี้มันโหดจริงพลังล้นสนามยินดีด้วยกับพวกเธอสาวไทยแน่อันนี้ถึงกับบอกว่าในที่สุดเลยเม้นต่อมาเลยครับเขาบอกว่าผู้เล่นของในชุดนี้ไม่ธรรมดาเลยทุกคนโหดหมดเล่นแบบไร้ปราณีกับทีมชาติฝรั่งเศสต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาเขาบอกว่าทีมไทยมีจุดเด่นที่น่าทึ่งนะไม่ว่าจะแพ้หรือว่าขึ้นนำเนี่ยพวกเธอยังคงมีรอยยิ้มอยู่เสมอเหมือนกับว่าเกมการเล่นมันคือความสุขของพวกเธอไปแล้วเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าการสร้างทีมรุ่นใหม่ของไทยดำเนินการไปอย่างยอดเยี่ยมทั้งความสดพลังใจและก็ความกล้าในการต่อสู้ไม่ถอยเนี่ยสุดยอดมากๆต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฝรั่งเศสเล่นได้แย่ที่สุดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาดูไม่มีใจไม่มีแผนทั้งโค้ชและก็ตัวเซตนั้นก็คือจุดพังหลักที่แพ้ในเกมนี้โดยเฉพาะตัวเซตเล่นแบบไม่มีจังหวะเลยและก็ไม่มีความมั่นใจเลยนี่เป็นคอมเมนต์จากตุรกีนะครับตุรกีอีกคอมเมนต์นึงก็บอกว่าปีนี้เนชั่นลีกเนี่ยสนุกแบบคาดเดาไม่ได้เลยทุกทีมเหมือนอยู่ในระดับเดียวกันหมดอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยจริงๆต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าทั้งทีมของฝรั่งเศสเนี่ยเล่นไม่ได้เลยและก็มีชาร์กอีกคนนึงที่ตีหลุดมากในเซต3เซต4ในขณะที่ทีมชาติไทยของเราตุรกีบอกว่าเล่นด้วยความกระหายรวดเร็วแม่นยำซึ่งก็ต้องยอมใจจริงๆตุรกีก็ยังยอมครับคิดดูต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าฉันดีใจสุดๆเลยนะที่ไทยสามารถชนะได้พวกเธอแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นมากกว่าฝรั่งเศสที่ดูเหมือนจะหมดไฟทีมไหนอยากจะชนะเนี่ยก็จะได้ไปต่อและไทยก็คือทีมที่คู่ควรกับการแข่งขันแมตช์นี้เมนต่อมาครับเขาบอกว่าฉันยังจำภาพนักกีฬาไทยร้องไห้หลังจากแพ้เรา 3-0 ก่อนหน้านี้ได้เลยและชัยชนะครั้งนี้คือรางวัลแห่งความพยายามของพวกเธอฉันมีความสุขแทนจริงๆกับการที่สาวไทยทุกคนชนะฝรั่งเศสในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอย่างที่ผมบอกไว้เป๊ะเลยนะครับแฟนตุรกีเขา support เรามากและยังตามดูฟอร์มของเราในแมตช์ที่เราแพ้เขา 3-0 เขาก็ยังส่งแรงใจแรงเชียร์ว่ากว่าจะชนะไทยเราได้โอ้โหมันเป็นแมตช์ที่ยากสุดๆนะครับซึ่งก็มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าหวังว่าไทยจะไม่ตกรอบนะพวกเธอคือตัวแทนของความสดใสสนุกและก็ความสุขของเนชั่นลีกปีนี้รวมถึงทุกปีที่ผ่านมาถ้าเกิดฟอร์มเราเป็นแบบนี้ผมคิดว่าไม่ตกนะมาลุ้นเกาหลีกันนะครับว่าจะเก็บชัยนัดแรกได้หรือเปล่าส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฉันดีใจมากๆเลยโดยเฉพาะกับอัจฉราพรคงยศที่เห็นเธอร้องไห้เมื่อวานวันนี้คงเป็นวันที่เธอมีรอยยิ้มได้อีกครั้งอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเจ้าหญิงแห่งน้ำตาของฉันเนี่ยในที่สุดก็สามารถเก็บชัยชนะนัดแรกได้แล้วชื่นใจเหลือเกินเป็นคอมเมนต์จากตุรกีนะครับไม่ใช่คอมเมนต์ไทยนะแต่ว่าเขาดีใจเหมือนเป็นคนไทยเลยต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเป็นคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่าฝรั่งเศสเล่นนัดนี้น่าผิดหวังจริงๆถึงขนาดเบลเยียมเนี่ยยังต้องสอนบทเรียนให้กับพวกเขาเลยและทีมไทยในวันนี้ก็คือแสงสว่างในสนามจริงๆที่เล่นด้วยพลังบวกแผ่ออกมาจนคนดูสัมผัสได้แม่คอมเมนต์นี้ถูกอกถูกใจผมมากๆนะครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของทั่วโลกที่ออกมาพูดถึงไทยเราซึ่งก็มีหลายชาติมากๆนะครับบราซิลเองเป็นแฟนตัวยงของไทยเราไปแล้วตุรกีก็เป็น supporter ตัวยงของไทยเราไปแล้วรวมถึงหลายต่อหลายชาติทั้งแคนาดาเอย เบลเยียมเอยเซอร์เบียโปแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ติดตามฟอร์มของสาวไทยเราแล้วก็เข้ามาเมนให้กำลังใจกันด้วยซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตตารางคะแนนเนชั่นลีกกันหน่อยนะครับสาวไทยเราตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับที่15ของตารางนะครับขึ้นนำเบลเยียมขึ้นนำเซอร์เบียขึ้นนำเกาหลีใต้โดยก่อนหน้านี้มีสหรัฐอเมริกา1ทีมที่อยู่ต่ำกว่าเรานะครับแต่เกมล่าสุดสหรัฐอเมริกาก็สามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปด้วยสกอร์3-0 เซต 25-13 28-26 และก็ 25-17 เกาหลีใต้เนี่ยยังคงจมบ๊วย4นัดกับสัปดาห์แรกยังไม่ชนะใครเลยพร้อมกับทำได้เพียงแค่1เซตเท่านั้นมีโอกาสสูงเลยที่อาจจะตกรอบเนชั่นลีกในปีนี้ส่วนอันดับโลกของสาวไทยเราครับการชนะฝรั่งเศสมาได้ก็ทำให้สาวไทยเราขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่14ของโลกครับบวก point ล่าสุดนะก็บวกไป 6.53 คะแนนในแมตช์ที่ชนะฝรั่งเศส 3-1 โชคยังดีครับที่3เกมก่อนหน้านี้เนี่ยเราเจอกับคู่แข่งที่เหนือกว่าหมดเลยก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีนะเรามีคะแนนลบที่น้อยครับเกมเจอกับโปแลนด์ลบ2คะแนนเกมเจอกับเบลเยียมเนี่ยลบเยอะหน่อยลบ7คะแนนครับและก็เกมเจอกับตุรกีลบไปเป็นแค่2คะแนนเหมือนกันแต่ว่าบวกมา 6.5 คะแนนเนี่ยซึ่งก็เกือบเท่าทุนเดิมยังอยู่อันดับที่14ของตารางตอนนี้สัปดาห์แรกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคู่แข่งขันล่าสุดเลยที่เพิ่งจบไปก็เป็นคู่ของแคนาดากับเซอร์เบียครับที่แคนาดาชนะไป 3-2 เซตเซอร์เบียเองก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลยตอนนี้ต้องแข่งกันกับเกาหลีใต้เลยครับใครจะหาเกมแรกเจอก่อนแต่ไทยเราเองก็ยังประมาทไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะชนะมาแล้ว1เกมหาเกมที่2ให้เจอครับถ้าเกิดเราหาเกมที่2เจอก็น่าจะการันตีนะไม่ตกชั้นในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกส่วนอันดับ1ของตารางครับสุดจริงๆเอเชียครองโลกไปแล้วครับที่ญี่ปุ่นนั้น4เกมชนะรวดไม่เสียเซตเลยแม้แต่เซตเดียวครองอันดับ1ของเนชั่นลีกเล่นดีมากนะครับไล่มาตั้งแต่ชนะเนเธอร์แลนด์ 3-0 เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องทึ่งแล้วแล้วนัด2ชนะเซอร์เบียอีก 3-0 นัด3ชนะแคนาดาอีก 3-0 นัดที่4เนี่ยชนะโดมินิกันอีก 3-0 โอ้โหสุดยอดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมจากเอเชียชาติเดียวที่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเพราะจีนเองก็แพ้ไปแล้ว2เกมไทยเราก็แพ้ไปแล้ว3เกมเกาหลีใต้ก็แพ้ไปแล้ว4เกมโดยในสัปดาห์ที่2ครับเราก็จะประเดิมเกมแรกพบกับทีมชาติญี่ปุ่นแน่นอนว่าเขาจัดหนักจัดเต็มใส่เราอยู่แล้วซึ่งสายการแข่งขันของเราก็มีเจอญี่ปุ่นเจออิตาลีเจอเช็กเกียและก็เจอบัลแกเรียถามว่ามันเป็นงานที่ยากไหมยากที่สุดเลยครับอิตาลีก็เจออีกัวนูแต่ทีมที่เราอาจจะมีเหลื่อมๆชนะได้เนี่ยมีลุ้นนะบัลแกเรียกับสาธารณรัฐเช็กโอกาสของเราก็ยังมีอยู่ยังไงก็ให้กำลังใจส่งแรงใจสาวไทยเราเหมือนเดิมและในคลิปต่อไปครับเป็น signature เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกาหลีกันตอนนี้โวยแหลกโวยยับเลยทำไมแพ้4เกมแล้วสาวไทยเราทำไมถึงชนะได้ฉันอุตส่าห์ดีใจนะที่เราแซงสาวไทยเราไปก่อนที่จะชนะฝรั่งเศสเดี๋ยวยังไงรอรับชมติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย